สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่เราก็เตรียมตัวกำลังจะไปงานแต่งนะคะ ที่สารคามเนาะ นี่นะคะ ลุงก็เตรียมรถแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ก็คือฝนตกนะคะ ที่มีอยู่ก็คือพี่ปาล์มนะคะ พี่อาร์ตนุนะคะ พี่เอ็มแล้วก็พี่อ๋อนะคะ นี่
ยังไม่ได้
แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็จะขึ้นรถกันแล้วนะคะ ฝนตก
ฮะ ป้าเขายังนะ
ยังไม่เสร็จแป๊บนึงอีกแป๊บนึง
นะครับ
อ่า
มาแล้วไก่ขันแล
ต่างคนต่างจ้อ
ว
พี่อ๋ออย่าจ่อมาทางนี้
เอ้า รอประตูเนี่ยสำคัญประตูเนี่ยช็อตแสนนี่แหละ
ถ่ายมาถ่ายกลับ
บอกฝนให้มาตกที่ประจวบโอ้ยมันตกตรงนี้ก่อนครับตรงนี้ยังไม่พอเลยครับ วัง ในวังยังไม่มีน้ำมีแต่เจ้าที่เล่นนะครับเตรียมวังไว้หน่อย
นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปแล้วนะคะอย่าลืมคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
มาแล้วนะครับมาแล้ว
Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกนะคะ
วันนี้พี่ราชนีใส่ชุดสีชมพูเลยนะ
ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันที่สารคามนะคะ